ครับ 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 โอ้ย จะแม่นเอิ้นคักเนาะ ป้าเดือนรีดผ้าอยู่บักหล่า เดี๋ยวป้าเดือนเปิดให้เบิ่ง หา เออ อิหยังเกาะ โอ้ย จักไปเฮ็ดอันอิหยังใส่สีชมพูฮอด แต่บ่เห็นฮอดคนเป็นเงาๆ เนาะ จักว่าเฮ็ดอิหยังบ่เอาออกเนาะ <laughs> ของโตนั่นล่ะเนาะ <laughs> เออ ผู้ใดไปหากดใส่เทิงดอกไม้เทิงฮั้วหานี่ <laughs> เออ <laughs> เออ <laughs> แต่พอว่าอันมันบ่อันนั่นน่ะ มันคือกันกับอันเงาปลิวอยู่บ่เซาจักเทื่อนั่นแหม ติ <laughs> โอ้ยเนาะ เฮ็ดบ่เป็นจักแนวเลยติ <laughs> เป็นแต่โทรซื่อๆ ตั๊วซั่น เป็นหยังเกาะบักสู ว่าหยังเกาะบักสู มาหยังเกาะบักสู มาหยังเกาะ โอ้ย อันนั่นเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้า อันที่ว่าเพิ่นนั่นเข็นไปซ่อมนั่นเด้ ที่แม่ใหญ่บ่เว้าเบิดเปียกนั่นเด้ อันที่โตสอนให้ฟังนั่นเด้ อันที่ว่าสายไฟขาดหนูกัดน่ะ เพิ่นก็เลยเอาไปซ่อมนั่นนะ เออ บัดนี้เพิ่นก็สิเอามาติดตั้ง เพิ่นก็อยากได้เงินค่าซ่อมซั่นติ เออ เคียแม่นลูกบ่คูณแฮงเนาะ บ่ให้แม่ซื่อๆ เนาะ <laughs> งวดก่อนก็ซื้อนำตั้งว่า 2,000 งวดนี้ไปซ่อมก็ยังสิเอาของแม่อยู่ <laughs> แม่นบ่คูณแฮงเนาะลูกก็ได้ <laughs> โอ้ย ฮู้จักความตัวนี้ ฮู้จักความหลาย ว่ากินแต่แฮงแม่ว่า <laughs> เอ้ย เป็นเบิด เป็นเบิดเฮือนยังว่า กินแต่แฮงแม่ยังว่า เป็นเบิดจั่งว่าอยู่เนาะ อัน ห่าลางมื้อ อัน คันเฮาเว้าผิดใจฮ้ายเฮากากๆ พุ้นเด้ลูก บ่ธรรมดาเด้ เฮาบ่อยากปากซื่อๆ เฉพาะเขาเอิ้นลูกเทวดาหั่นครับ อันเอาอันงวดก่อนเฮาก็ว่าเครื่องซักผ้านั่น เอาซ่อมแล้วนั่นเด้อ งวดก่อนก็ให้เงินไป 2,000 อันขู่แม่กอกๆ ย้านบ่ได้เงิน 2,000 นั่นน่ะ แม่ก็เลยโอนไปให้ บัดทีเอาของแม่ไปซื่อๆ 3,000 4,000 น่ะ บ่คิดเด้ คันอันนี้คิดคู่บาทเด้ คันเฮ็ดหยังให้แม่แน่ คิดเบิดจั่งว่า อิหยังล่ะ แม่นหยังอะ เออ เออ เอา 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 สวัสดีค่ะ คุณโปเต้ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะ อัน ไปล่ะ บ่ม่วน <laughs> โอ้ย ก็บ่ม่วนล่ะ ว่าง หวัดดีค่ะ อันแม่บัง ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่บัง Thank you you so much แม่บังออนเพตา Thank you. Welcome the my house Duangduean Thank you. อันบ่เต้นบ่ย้อนนั่นเป็นเนาะ ก็บ่ม่วนล่ะ ก็ไปเยี่ยวๆ